My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Emotional damage.
กราบสวัสดีชูช่อง NEWTON Let's go กราบสวัสดี ชาวจรัน ชาว Roblox ชาววาโลแรงชาวอาวีหรือชาวอะไรก็ได้ที่เล่น Roblox เพราะนี่คือช่อง NEWTON Let's go วันนี้เราอยู่กับ map PTFS ตบมือ เอาวันนี้เราอยู่กับ map PTFS นะทุกคน อ่ะ เราขอเปิดตัวกันแล้วกัน และนี่คือซีรีส์ไม่เลือกงาน
โอเคครับ
แต่
แต่ยากจน
ยากจน เออ งงว่ะ ไม่เลือกงานแต่ยากจนปรบมือ ก็
ทำเพื่ออะไร
ข้างหลังเราก็ เออทำเพื่ออะไร ข้างหลังแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง Welcome to Rockford International Airport ก็คือ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ยินดีต้อนรับ
Rockford
International Airport ก็เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ท่าอากาศยาน Rockford นั่นเอง คือวันนี้เราจะมาสมัครงานนั้นทุกคน ไป
ที่สนามบินเกสรฟอร์ด
โอเค
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
เออ ไม่ต้องวิ่งก็ได้ เราจะรีบอะไรขนาดนั้น อ๋อ โอเค ได้แล้วใช่ไหมครับ พวกผมสองคนได้รับทำงานแล้วเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
โด แล้วก็มีกฎอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวทางเราจะตัดผมให้นะครับ เป็นผมสั้นๆนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ โอเค ไปละ
ครับครับครับ
โอ้ออก้า
โอเคตอนนี้
ในที่สุดเราก็ได้สักทีนะ เออ นั่นแหละเราก็ได้บินสักที
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันปวดฉี่ ฉันปวดฉี่ เดี๋ยวฉันกลับมา
เราได้บินกันแล้ว อ๋อ เป็ดฉี่โอเค ได้ได้ได้ไปเลย ฮัลโหลทุกคนอันนี้
อันนี้ในเกม
ผมก็ได้เป็นกัปตันนะทุกคน ส่วนออก้าเป็น co-pilot โอเค นี่ เครื่องบินนี้เป็น A Airbus A สาม สอง S เอ A สาม สาม ศูนย์ A สาม สอง ศูนย์ อะไร นี่ผมมาดูห้องคนขับก่อนนี่ ว้าว โอเค เดี๋ยวต้องรอออก้าแป๊บหนึ่งนะทุกคน เที่ยวบิน สี่ เจ็ด เก้า สาม นะทุกคน รอออก้าแป๊บหนึ่ง อืม
ไม่
<laughs>
อืม
ผมว่าออก้าเนี่ยหายไปนานแล้วนะผมต้องไปตามหาออก้า จะทำเสียงแบบนี้ไปทำไมวะ ออก้าอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ หนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่แปลกๆนะฮะ อืม แกอยู่ไหน แกอยู่ไหนผมว่าไปรอที่เครื่องบินดีกว่า หรือออก้าจะแอบอู้งานหรือเปล่าเพราะเห็นเป็น
อืม
เครื่องบินแล้วจะ
อืม
ได้ยินเสียงออก้าด้วยออก้าแกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
วอ วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เดี๋ยวเราขอเติม เอ่มสินค้าไปบนเครื่องบินนะครับ
วอสอง เรียกวอหนึ่งนี่กัปตันเอง รับทราบ อืมนี่รถมาแล้ว ทำไมจะทำไม ชื่อ คนขับรถมันคุ้นๆวะอาจจะบังเอิญก็ได้เออเราอย่าคิดแบบนั้นดิ multiverse multiverse เออทุกคนทุกคนพยายามอินต้องพยายามอินเปล่าไม่เปล่าไม่อะไร
สมมติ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 ว่ากูไปเข้า
โอเค อืมโอเคครับอันนี้ ลงจากเครื่องบินแป๊บหนึ่ง กระโดดลงมากันวุดตีลังกา เอ่อ ออก้า เอ้ย อ๋อคุณชื่อออก้าเหรอครับคุณขนส่งของอันนี้ขนส่งของอะไรขึ้นเครื่องบินเหรอครับ
เอ่มเป็นพวกบรรเอ่มเราบรรทุกพวกเอ่มเป็น เป็น เป็น
ตะกุกตะกะนะคุณอะ
เป็นกระเป๋าครับเป็น กระเป๋าของ เอ่มผู้โดยสารครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับทำไมผมตะกุกตะกะนะทำไมคุณตะกุกตะกะจังฮะ
ไม่ตะกุกตะกะครับ
โอเคครับ โอเค วิ่งด้วยความเร็วสูง
โหลนิวตันนิวตันกลับมาแล้วโอ้โหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ๋อหวัดดีหวัดดีหวัดดีเมื่อกี้ฉันเจอขนส่งคนหนึ่งที่เขายกกระเป๋าพวกผู้โดยสารขึ้นเครื่องบินน่ะหน้าเหมือนแกเลยชื่อก็ออก้าเหมือนกันโอเคโอเคไป
ไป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 
โอเคไป เรากำลังเราจะออกตัวนะ โอเค โปรดทราบผู้โดยสารทุกท่าน อะไรก็ได้ผมไม่รู้จะพูดอะไรโอเคขอบคุณมาก
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยหยุดก่อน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 ได้หยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะ อะไรเหรอ
เอิมแกเผลอไปเปิดในนี่เปล่าโหมด advance อะปิดก่อนไหม
โอเค ได้เลย ปิดเรียบร้อย ออก้าแกคิดว่ามันจะรอดจริงๆเหรอ นี่เป็นไฟแรกของการเดินทางของพวกเรานะ
เออเออน่าจะได้มั้ง
ยังไงเราก็ต้องรอดให้ได้ ถ้าเกิดไม่รอดเราก็จะตุย โอเค ไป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 
เออนายช่วยฉันบังคับเครื่องบินสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอเค แกต้องช่วยฉันบังคับไม่ใช่เหรอ แกเป็น co-pilot โอเคก็
เออแก
ได้
แกให้ฉันบังคับแป๊บหนึ่งอะสักแป๊บหนึ่ง
โอเค อืม ไปไป เราจะไปที่ Getter Rockford Getter Rockford ไปทางไหน เอ้ยไม่ใช่ Getter Rockford ตอนนี้เราอยู่ Getter Rockford การบิน เอ่อเที่ยวบินนี้จะไปที่โอเรนจีนะทุกคน ไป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 กันไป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 แปลกๆแล้วเฮ้ยเร่งความเร็ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ ฟาเรนไฮต์ ห้า กิโลเมตร ฟาเรนไฮต์มาจากไหนวะ สิบแปด ฟุต ผู้โดยสาร กี่คนไม่รู้ จำไม่ได้
เฮ้ยมีใครมันแชทมาวะเหมือนเหมือนชื่อคล้ายแกเลยมันบอกว่า NEWTON กดแซดอะใช่ไหม
หรอ
อืมดูดิ
อืมหรอ แป๊บหนึ่งนะ
เราลองเราลองเราลองทำตามเขาไหม
เอิมชื่อคุณคุณแฮะ กด Z เหรอ อ่ะ กด Z ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
เอา Z หรือว่าเขาให้กด Z บนแป้นพิมพ์ Z เดี๋ยวไม่ต้องพิมพ์หรือเปล่าวะ
Z ล่าเข้าสู่พลัง อันยอดเยี่ยม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดก่อนดิตัดก่อนดิให้ตัดก่อนดิแป๊บนึงแป๊บนึงตัดก่อนดิ
โอเค
ไป
เมื่อกี้มีใครไม่รู้ให้กดเส้น แต่ว่าลองกดไปแล้วมันรู้สึกดีนะ ก็ช่างเขาไปเถอะ
รู้สึกเหมือนเราปลอดภัยขึ้นเออไม่เป็นไรหรอก
อืม โอเค เราก็จะมุ่งหน้า เราจะมุ่งหน้าไปที่โอเรนจีกันเนาะ ท่าอากาศยานโตเกียว International Airport
ไป
อืม ตอนนี้เครื่องบินคิวกันเยอะมากเลยนะ คิวเยอะดูดิ
เออเฮ้ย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 
ตอนนี้ อ้าอ้าอ้าโอ้ดีนะดูดี
เกือบเกือบเกือบโดนเกือบโดน
โอ้ ดูดีอะไรวะ ดีนะที่เครื่องบินเขาเนี่ย สูงกว่าเรา
โอ้ย
ทำให้เราปลอดภัย
นายดูเครื่องบินคนข้างหลังดิอยากเราอยากลองนั่งมากเลยอะใช่ไหม
อืม เครื่องบินนี้คือเครื่องบิน เครื่องบินอะไรวะ เครื่องบิน American Airlines หรือเปล่า
นั่นมัน British Airways นะเพื่อน
ทำไม ทำไมมันธงอเมริกาวะ ช่างมันเถอะธงอเมริกาตรงไหนวะ ช่างมันเถอะอะไรก็ได้นั่นแหละ เพราะพวกเราคือการบินไทย พวกเราคือคนไทย
อืม
แต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยเป็น
เพื่อนนายเข้าผิดทางเปล่าเพื่อน
ทางลัดแหละเพื่อน แต่ว่าผู้โดยผู้โดยสารเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดไทยได้ เอ้ยไม่ต้องพูดไทยอะไรวะ
เพื่อนข้างหน้าอะไรอะข้างหน้าอะไรอะเพื่อน
เราต้องพูดอังกฤษได้ ฮะ ข้างหน้า
ข้างหน้าอะไรอะเพื่อน
ข้างหน้าก็โอเรนจิไง ก็โอนจิที่เราจะมุ่งหน้าไป
โอ้เกือบแล้วไอ้ดอลฟินเนอะ
โอ้โห ดีนะที่เราไม่หัน
อืม
ดี เอ้ย ดีนะที่เขาไม่ลงตรงนี้ไม่งั้น เราคงไม่รอด
โอเคเดี๋ยวเอ้ยมันปวดปวดท้องว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เออ โอเคโอเค
ได้เริ่มบินก่อนเลยได้เลยเพื่อน
โอเค ระวัง ระวังโดนส้วมดูดนะเพื่อน Skibidi Toilet จะเล่นนาย อืม เป็นนักบินหรือ แอร์โฮสเตสเนี่ย ทุกคนจงจำไว้ ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ Lady and gentlemen Thai Airways Airbus A three three zero Thai four seven nine three Let's go โอเค พร้อมนะ
พร้อมกลับไปเพื่อนฉันกลับไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าเลี้ยวหลบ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 หลบโอ้ ดีนะเนี่ย พุ่งด้วยความเร็วสูงต่อ แล้วขึ้นไป รอบนี้ขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมีไอ้นั่น มันมาขวางเรา แต่เราก็ขึ้นได้แล้ว
อืม
เย่เย่เย่
เย่เย่
เราจะมุ่งหน้าไปที่ International เอ้ย โตเกียว International Airport ที่เกาะโอเรนจิ ทำไมเกาะนี้มันชื่อแปลกๆวะ เหมือนที่ญี่เหมือนญี่ปุ่นเลย ช่างมันเถอะ เพราะมันก็เป็นโตเกียว
อืม
International Airport อยู่แล้ว ทำไมต้องมัวแต่พูดชื่อแบบนี้วะ ช่างมันเถอะ เราต้องขับไปเพื่อให้ผู้โดยสารนั้นอยู่อย่าง
เออ
มีชีวิตรอดต่อไป ทำไมมันยิ่งพูดยิ่งทำแม่งทำแม่งวะ แปลอะไรก็ได้นั่นแหละ
อืม
เออ แต่ฉันลืมเอาล้อขึ้น ไม่เป็นไร แต่ฉันได้เอาล้อขึ้นแล้วเรียบร้อย Go to Orange
A few minutes later.
ลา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 เสียงอะไรกรอบๆนี่นายกินไก่ทอดบนเครื่องบินเหรอเนี่ย
เฮ้ยฉันไปสั่งมาจากเอ่มเอ่มแอร์โฮสเตสมาเพื่อน
แกทำบ้าอะไรบังคับเครื่องบินไปซะไม่งั้นเครื่องบินมันจะตกเออ เฮ้ยเอาเครื่องบินขึ้นเอาเครื่องบินขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาเครื่องบินขึ้น
ขึ้นนะ
แล้วก็เอาขึ้นดิ
โอเคนะมันต้องมีแรงส่งที่นายช่วยเอาขึ้นด้วยไงโอ้โหเกือบตาย ดีนะรอดมาได้ อีกนานเลยนะกว่าจะถึงเนี่ย
อืมอืม
ฉันเคยมีประสบการณ์ลอง ลองเล่นโปรแกรมจำลองการบินใช้เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ก็ถือว่าดีฉันก็ถึงล่วงว่าลงรันเวย์ได้แต่รอบนี้มันไม่เหมือนกับในเกมมาสิเราจะรอดกันไหมเนี่ย ฮะ เราจะรอดกันไหม
โคเดี๋ยวมันก็เป็น อย่าพูดถึงมันดิเดี๋ยวมันเป็นจริง
โอเคถือว่าเราจะรอดแล้วกัน อืม แต่ว่าใบเครื่องบินนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ อืม
อืม ไม่เคยมีอะไรทำเลยว่าปะ
เครื่องบินมันก็ได้กินของกินอีกแล้วนะเนี่ย เน่แกต้องหยุดกินอาหารเดี๋ยวนี้แกจะกินอาหารขณะขับเครื่องบินไม่ได้ถ้าเกิดแกไม่ให้ฉันกินด้วย โอเคเรากำลังจะลงรันเวย์แล้ว โปรด เอออะไรก็ได้แล้วแหละ มันไม่มีคำศัพท์เพราะผมเพิ่งเพิ่งขับวันแรกผู้โดยสารทุกท่าน วันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิตอนนี้เรากำลังจะลงจอดที่ สนามบินเอ้ยท่าอากาศยานโตเกียวอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตณเกาะโอเรนจิ โอเคขอให้ท่านท่านโชคดี กางล้อเรียบร้อยออก้า
อะไร
ใส่ใส่แรงใส่แรงเบรกให้เต็มที่ ต่อไปไปไป
เตรียมตัว
เต็มตัวไป ลาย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 า ไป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 
เริ่มขับสี่ร้อยฟุตเริ่ม
นี่แกกินเลยแล้วเหรอ เอามานี่ฉันจะกิน
ทำไมอ่ะ
อืมอร่อยดีเอ้ยเรากำลังจะลงจอดรันเวย์แล้วต้องรีบแล้วไม่มีเวลามากินแล้วเว้ย
เร็ว เตรียมตัวกดรีเวิร์ส
พร้อมกันนะ ไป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 เราจะลงจอดเราจะลงจอด ช่วงนี้ที่ช่วงเอ้ยช่วงนี้ช่วงนาทีอะไรวะช่วงนี้ ใส่เอฟเฟกต์มา อย่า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  ลงจอด
เร็ว
ไป
ลงจอด ยัง
ปลอดภัย
สวัสดี
พี่น้อง
ภาพ เร็วเร็วลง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 เอาล้อหน้าลงเออเฮ้ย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 
เรียบร้อย
อ่ะ
เบรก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 
เมื่อกี้เกือบหน้าคว่ำนาย
ดับเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ โอ้รอดจนได้ไปเราจะไปเข้าเกตกัน
อีฉันเกือบ เราต้องเข้าเกรดสาม
ตามคิวแล้วจากฉันคุยจับกับท่าอากาศยานเอ้ยท่าอากาศยานท่าอากาศยานขอโทษผู้โดยสารทุกคนนะครับ จากที่ฉันคุยแล้วท่าอากาศยานเนี่ย จากคุยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจากการคุยแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เราต้องเข้าเกตสาม ใน ในความเร็ว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ความเร็ว สิบเก้ากิโลเมตร ห้าสิบห้าฟุตความเร็วลมแปดสิบสี่ อะไรก็ได้ ฉันมั่วเอง ก็ดี แต่ว่าเราต้องไปถึงให้ได้นะ เพื่อ ความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคน
ฮะ
แล้วแกก็เลิกกินได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดแกถ้าเกิดแกถ้าเกิดแกกินอาหารบนเครื่องบินโดยที่ไม่ให้ฉันกินด้วย
โอ้โห
ฉันจะฟ้องสายการบิน
อ่ะเอาไปกินเลยไปเอาไปกินเลยไปอ่ะ
โอเค thank you ไปเอาให้ไปสั่งกับแอร์โฮสเตสอีก หมดแล้วไปเอามาอีกเดี๋ยวนี้
แอดเลดแอดเลดเอามาเอาเอาสามน่อง
ยังไงถึงเรากินเยอะขนาดไหนเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยเขาก็ไม่หิวอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่กินอาหารสายการบินมันไม่อร่อยเลย
เฮ้ยได้ไหมเพื่อน ได้ไหมเพื่อน
ฮ่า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  เราจะเข้าเกตเข้าเกตเข้าเกตใส่เอฟเฟกต์ อ่ะเอาเอาเอฟเฟกต์ออก จะใส่ทำไมเอฟเฟกต์ แค่เข้า gate อ่ะออก้าเอาไปเข้า
อืม
gate
แล้วอะ
เอาไปเข้า gate เอาไปเข้า gate โอเค
ปาขนมทิ้งเลยเมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้เกือบชนแล้วเรียบร้อย ดีนะฉันกด ฉันเนี่ย กดให้ co-pilot ขับได้ทัน ไม่อย่างนั้นเราไม่รอดแน่ๆ เนาะออก้าเนาะ
ไม่รอด ไม่รอดเพราะเกือบเกือบทิ้งไม่ทันเนี่ย
อืม ออก้า
ฉันกดไม่ได้ฉันต้องกด
เร็ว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 
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอเค ฉันจะเข้า gate ฉันจะเข้า gate
เดี๋ยวแกรอสักแป๊บนึงฉันอยู่ดีฉันปวดท้องอะไรเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวมา
ไปเลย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 ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยมันเกิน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 เปล่าเพื่อน
ถอยหลังได้ ถอยหลังได้ ฉันมีประสบการณ์ในเกม เออ ดี ในเกม ในการเข้า gate แล้วเรียบร้อย
โอ้โหเอ็นเอียงขนาดนั้นมาเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันขับไปมามาไม่ปวดแล้วเมื่อกี้
อืม ทะลุเข้ามาแล้วเราก็สามารถตายได้เลย อะไรวะ
ไม่ฉันขับดิ
ฉันก็กดแล้วได้ไง เอ้ยระเบิดเราเล่นเราเล่นเราเล่น ตอนนี้เรากำลังจะเข้า gate เฮ้ยทำไมแกมาเข้า gate สองอ๋อเขาเปลี่ยนให้กลายเป็น gate สองนี่เอง เขาเปลี่ยนให้มาเข้า gate สอง
เมื่อกี้แกบอกว่าทำไมแกไม่เข้าเกรดสองแล้วก็เข้าเกรดสอง
อ๋อโอเคโอเคโอเคไป
แกเบอร์เปล่าสงสัยน่าจะไม่ได้นอนหรอมั้ง
ทำไมผู้โดยสารไม่มีสงสัย
เดี๋ยว
อ๋อผู้โดยสารผู้โดยสารเขาเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนกันไง
เอ๊ะ
จะตะโกนทำไม
แล้วแกจะตะโกนเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคลงมาได้ครับลงมาได้
ลงลงมาลงมาได้เลยครับลงมาได้เลย
ปูแปะแปะแปะลงลง
ลงมาได้เลย
เดี๋ยวฉันไปเข้าเดี๋ยวฉันไปเข้าน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าน้ำเดี๋ยวไปเข้าน้ำกัน
โอเคโอเคฉันจะไปเข้าห้องน้ำด้วย ฉันจะตามแกไปทุกที่ ฮ่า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 ไปไหนแกจะไปไหน นี่ไปไหนไม่รอดหรอก โอ้ยไปไปเร็ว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 เวลาเบรก เวลาเบรกเร็วเร็วไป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 ห้องน้ำห้องน้ำเข้าเข้าห้องน้ำห้องน้ำทำไมห้องน้ำแปลกๆไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องน้ำอยู่ไหน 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 ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมหาห้องน้ำไม่เจอ ใครมันหาห้องน้ำไม่เจอวะเนี่ย โคตรแปลกเลย อ่า ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำ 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 ล็อกอีก ล็อก หาห้องน้ำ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 หา ห้องน้ำหรือจะเป็นห้องนี้ เป็นห้องนี้ไม่ใช่ ทำไมหาไม่เจอ ห้องน้ำอยู่ไหน หรือว่าจะเป็นห้องนี้
早上好，中国！现在我有冰淇淋，
โหลโหล
เอ่อเอ่อห้องน้ำแปลกๆ
我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情九》比冰淇淋。
ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้กับแมป PTFS นั่นเอง วันก็จบไปแล้วกับซีรีส์ไม่เลือกงานแต่ยากจน อี พี หนึ่งนั่นเอง
จน
จนใช่จน วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะโกนทำไม สวัสดีครับ ไปแล้ว